สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องเนาะจ้า ในวันอาทิตย์ที่ 15 สิงหาคม 2564 ก็มาพบกับน้องหนึ่งกับอ้ายวินวินจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาพี่น้องสุผู้สุคนครับ สวัสดีผู้เขามาเบิ่งใหม่นะครับเนาะ FC เก่า FC ใหม่ แล้วก็ท่านผู้ชมทั่วโลกครับมื้อนี้เริ่มต้นเฮ็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดกอจ้า
เอามาเฮ็ดกอคือเก่าเนาะครับมื้อนี้ในวันอาทิตย์ที่15สิงหาคมครับ ไปลุ้นกันเบิ่งครับ กับบ่าววินวินกับน้องหนึ่งว่าสิเป็นจังไดเนาะครับ พออีกแล้วบ่
พออีกแล้วจ้า กอคือเก่าจ้ะ
เห็ดกอใหญ่คือเก่านะครับเนาะ
อ๋ออีกดอกหนึ่ง สวยๆเลย นี่จ้ะอีกดอกหนึ่งจ้ะ งามเลยเนาะ จ้าสวยๆคือเก่า จุ่มๆเลย
อีกดอกหนึ่ง
โอ้ยหลังแตกหลังแตนหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ขาใหญ่ดีเนาะ
อีกดอกหนึ่งเนาะนี่เด้อ ปาดขา งามเลยจ้ะ อันนี้ก็เห็ดกอเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดกอเหลืองจ้ะ
ออกสีครีมเนาะ
แม่น
รสชาติเดียวกันเลยครับกับเห็ดกอแดง
แม่นจ้ะเบิ่งแต่ละขาเพิ่น
ครับบัดเอาเห็ดหน้าแหล่เนาะน้องหนึ่ง
โอ้
จุ่มงามเลยครับ
เอา
วันนี้วันอาทิตย์ที่15สิงหาเด้อครับ ได้ละ
นี่
เก็บเลย
นี่จ้ะ
ยังอีกเลยครับ สวยๆ เลยนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ อ้าว ตัวนี้หัวหลุด น้องแดอีกจ้ะ มันสวยๆ อยู่ น้องแดจ้ะ น้องแดเนาะ สวยๆ เลย
ดอกบานเพิ่นบ่นี่หรือดอกงะ
กำลังสวยอยู่จ้ะ
อ่ะ เก็บเลย ตัวนี้พอดีเลยเนาะ
เป็นโปกไว้ ยังน้อยอยู่
นี่ครับ ถ้าเกิดมันก็สิซ้อนกันแนวนี้แหละครับ จักดอกสี่ดอกบ่จุ่ม
จ้ะ สี่ดอกสวยๆ เลย
นี่อีกสี่ดอกกำลังงะงามๆ ครับ
จ้ะ ก็เอาจ้ะ ดอกหนึ่ง
ก็เอาแล้วก็มาหน้าแหล่ครับ ก็เคลียร์ไว้แต่ว่าอันว่าหม่องนี้ จุ่มสวยๆ คือเก่าครับมื้อนี้
ดอกหนึ่งจ้า อีกดอกหนึ่ง นี่ โอ้ย
ครับ หน้าแหล่บ่น้องหนึ่ง
หน้าแหล่จ้ะ
ดอกที่สวยอยู่นะครับ อยู่ครับอยู่แคบเนาะพี่น้องครับ ตัวนี้เอาแต่ดอกมันเอาได้ แต่ดอกแข็งมัน ตัวนี้บ่ต้องเอาดอก
จ้า อีกจ้ะ
มีอยู่ห่างๆแม่มืออันมือขึ้นนี่แม่ หัวก็ออกบ่เฮาว่า
นี่มีสี่ดอกเนาะ จ้ะ
จักดอกนี่
สี่ดอกจ้ะ
ยังหนึ่ง
เห็ดองนกจ้ะตัวนี้
ตัวนี้เห็ดองนกใหญ่เด้เนาะ
แม่น
นี่ดอกจูมมันคล้ายๆเห็ดไข่หรือเห็ดหน้ามุยครับแต่ว่าเป็นเห็ดองนกครับ
ดอกใหญ่จ้ะแข็ง
บางหม่องคือเพิ่นเอิ้นเห็ดกอโมนครับ องนกใหญ่แล้วมาเอาเห็ดกอหน่อยหนึ่ง
จ้ะ สวยๆอยู่ ทั้งเหลือคือเก่าจ้า
ออกนำกันกับผมเห็ดกอเลยครับ
มันสวยๆเลย คุณจ้ะ
นี่ก็ยังมีจูมอยู่นะหนึ่ง
จ้ายังอีกจุ่มนึง
มันหันมีเสียงรบกวนในจักหน่อยนะหนึ่ง
จ้าพี่น้องเพิ่นมาหาเห็ดจ้ะ
แล้วมันจึงธรรมชาติครับ นี่ดอกงามๆอยู่ เลาะหาไปเรื่อยๆนะครับ อากาศก็บ่ทันเปิดแห้งอยู่ครับมื้อนี้ ยังมืดครึ้มอยู่ครับ เห็ดนาแลนี่ออกจากมื้อหนึ่ง
ออกโดนอยู่ได้จ้ะ
ประมาณแต่ว่าบ่ถึงอาทิตย์ดอกเนาะเดี๋ยวก็ว่า
บ่จ้ะ
ตอนนี้แรงได้ 3-4 มื้อครับออก อันนี้แหละครับ
โอ้ยจ้ะพี่น้อง
เกิดนำกันเนาะน้องหนึ่ง ยังอีกครับยังอีก
ดีล่ะจ้ะ
นี่แหละครับสีสันจากธรรมชาติครับ กอใหญ่กอหลวงครับ
งามแฮง
รสชาตินี่ก็บ่แพ้สีสันนะครับ แซ่บหวานครับกอใหญ่ เห็นอีกบ่ หากันเบิ่งต่อไป
จ้า
ดอกแข็งๆสวยๆเลยครับ นี่อีกสองดอกเบิ่งหนึ่ง
แม่นอยู่จ้ะ
นี่มันอยู่ในดงเลยครับ ดอกใหญ่ดอกงามครับ
ชมสวยๆเลยเนาะ
ตัวนี้แหละอมม่วงเลยเนาะ
จนแนมบ่เห็นพี่น้อง ย่างกาย จ้า จุ่มหนึ่ง
อากาศก็ครึ้มมาอีกแล้วนะครับ พายุเข้าครับช่วงนี้ ไปลุ้นกันต่อครับ เห็ดเฮาบัด
มีอีกสองดอกเนาะจ้ะ เอาแล้วเนาะจ้ะ ดอกหนึ่ง จ้ะ
อีกดอกหนึ่งครับ
จุ่มน้อยจ้ะ
สวยๆ เลย
จุ่มน้อยๆ จ้ะ กำลังจะตาหัก
หิวข้าวแล้วบ่เนาะ ท้องฮ้องแล้วครับ
สี่ดอกจ้ะ
ต้องลองท้องแล้วแนวนี้ ไปเอาเห็ดกันก่อนครับ จึงกินข้าวเที่ยงทีเดียวครับ จุ่มสวยๆ เลยครับ
สองจุ่มหมด
เอาเบิ่งหม่องมื้อวานมีบ่มื้อนี้
มีอยู่จ้า
ครับ ไปเอานำน้องหนึ่งครับบาด
จ้ะ
ดอกงามเลยมื้อนี้
นี่ดอกหนึ่ง นี่ดิ
นี่เอาตัวนั้นก่อน ถืกฝนบ่ ดอกนี้แตะ <coughs> สดหลายครับ เก็บม่วนเลยน้องหนึ่งมื้อนี้
จ้ะ สามดอกจ้ะมื้อนี้
ครับ เบิ่งชัดๆ พี่น้อง ขาขาวๆ อวบๆ จุ่มน้อยก็ยังมีเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
บ่เห็นครับบางหัน
จ้ะ สี่ดอกจ้ะมื้อนี้
จุ่มหนึ่ง
จุ่มหนึ่งสวยๆ เลย โอ้ย
ครับ เห็ดหน้าแหล่อีก แมงจอนบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ นี่จุ่ม สวยๆเลยเนาะเห็ดก่อดอกนี่ จุ่มหนึ่งเนาะ
นี่แหละเนาะครับธรรมชาติบ้านนานะน้องหนึ่ง อยู่ในป่าฝนตกมามีของกินครับว่าจะเป็นหน่อไม้ว่าจะเป็นเห็ดเนาะครับเนาะหลายอย่างอยู่ครับท่านได้รีวิวครับ
ดอกนึงเนาะจ้ะ ขาวอ้วนๆเลย ชุ่มหน่อยจ้ะพี่น้อง
ดอกแกงหวานเลยครับ
อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ
ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะน้องหนึ่ง
เล็มเอาพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่งเนาะ สวยๆเลย โอ้ยมีแต่จุ่มเนาะจ้ะ
เมื่อคืนก็ฝนตกเลยนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
คืนวันที่14
จ้ะ จุ่มหนึ่งน้องเบิ่งเนี่ย
นี่ครับเกิดใจห่มสะแบงเลยตัวนี้ครับ ลักษณะดอกงามๆนะครับ พี่น้องเบิ่งไกลๆ หลังแหล่หรือว่านาแหล่ครับทางใดกันต่อน้องหนึ่งเฮาออกจากนี้บ้าน
ไปเบิ่งอีกโฮมหนึ่งก่อนพี่น้อง
พุ่นแล้วเนาะครับ
ไปเบิ่งโฮมไต่พุ่นจ้ะ
เงินทางครับสิลงไปทางใต้พุ่นบ้าน
นี่เด้ออีดอก จุ่มหนึ่งจ้า
มันสิลงไปทางใต้อยู่ทางเทิงนี่ก่อนครับหาเบิ่งก็ยังเห็นเรื่อยๆอยู่ครับดอกยังสวยๆอยู่ ครบเพาะเลยซ้ำนี่ครับ ครับมองเกิด พี่น้องเบิ่งตากันครับเครื่องแล้วบ่น้องนึง
กำลังจ้ะพี่น้อง
ใส่เบิ่งอีกเทื่อนึงบานล้นตามันบ่ยักนะครับขันมานครับ ไปครับพี่น้องไปหาเบิ่งกันต่อครับ
จุ่มหนึ่งจ้า
จุ่มงะ จุ่มหน่อยอ้อๆ อยู่ในป่าลกโคกเนี่ยนี่แหละครับ เปิดหาเบิ่งดีๆนะครับเนาะ สองจุ่ม
โอ้ยถือเหยียบแล้วจ้ะ
ถือผมซุยครับบ่ได้เหยียบผมซุย เป็นเหยียบเละเนาะพี่น้องครับ ซุย เฮ็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดเผิ่งหอมจ้ะตัวนี้ สงสัยสิดอกสุดท้ายคือ
เห็ดแหล่ๆไหว้ก็จะออก หลายเห็ดเลยครับบ้านนี้ผมบอกว่านนี่แหล้วนะครับ ครับข้ามทางมาหาห้องบ้านนี้ พอเฮ็ดอีกบ่น้องหนึ่ง เห็ดหน้าแหล่บ่หรือเห็ดก่อใหญ่
เห็ดหน้าแหล่จ้ะ ตัวนี้หน้าแหล่ชมพูเด้อจ้ะ วันนี้จะพาไปเอาเห็ดกอใหญ่
ไปพี่น้องไปเอาเห็ดกอใหญ่นำน้องหนึ่งครับบาด จูมสวยๆเลย
จ้า จุ่มหนึ่ง จ้า สองจุ่มเนาะหม่องนี้เนาะ นี่อีกสองจุ่มจ้ะ โอ้
เบิ่งชัดๆครับ นี่รังแหล่สีชมพู มันมีสองอย่างหมดหนึ่ง
จ้า น้องแหล่สีเขียวกับสีชมพูจ้ะ
งั้นพี่น้องกลายไปจะคนหนึ่ง
สามสี่คนจ้ะ
มาหาเบิ่งใหม่นะครับบาด เพราะว่าแนมส่ำหนึ่งบ่เห็นเลยครับ รังแหล่ก็ได้ จักดอกหนึ่ง
สี่ดอกจ้ะหม่องนี้
นะครับพี่น้อง งอมเงียบเลยนะครับ
ตัวนี้ดอกใหญ่
เนาะ สองคนครับ ใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์นะครับเนาะ แปลว่าหยังน้องหนึ่งไลฟ์สไตล์
จักเด้อบาดนี้
<laughs> ใช้ชีวิตแบบอิสระครับ ตามมักเนาะครับ แม่นบ่ฮู้ล่ะ ผู้ใดฮู้ภาษาอังกฤษก็แนะนำเลยครับ ไลฟ์สไตล์ สัมผัสอากาศบริสุทธิ์นี่แหละครับ นำป่านำดงนะครับเนาะ มีเงินเป็นแสนเป็นล้านก็หาซื้อบ่ได้เด้อครับพี่น้อง ชีวิตแบบพอเพียงครับ ไปครับพี่น้อง ไปหาโพนใหม่บัด เอาอีกก่อนนะครับ มันเหลืออยู่ ทางซ้ายครับบัด ไป น้องหนึ่งก็ไปใส่ตา
อยู่ตีนดอกนึง
ใช่แล้ว
เหยียบเพิ่นว่างั้นน่ะ ไป ตัวบ่งามมันจะบ่เห็นว่าหั่น
ยังอีกอยู่ครับจูมบัดนี้เก็บอยู่หันบ่ หนึ่งเก็บไปนำครับไปถ่ายวัสดุดอกไร่ก็ เวลาบ่พอครับนี่เอาดอกจุ่มๆให้พี่น้องเบิ่ง สวยๆยำกรุบๆเลย แกงแล้วสดร้อนๆยามฝนรินเนาะพี่น้อง
เห็ดกอใหญ่จ้ะ ขาเพิ่น
ช่วงนี้ก็สิมีเห็ดแนวนี้แหล้วเนาะหนึ่งออกเนาะ
จ้ะ
เก็บผ้าเล่มไปครับ
พออาวจ้ะตัวนี้
เห็ดกออาวเนาะครับ
เห็ดแดงหนาจ้า เห็นดอกหนึ่ง
เห็ดหยังหนึ่ง
ลังเลสีชมพูจ้ะอุ้ยชูมเดียวอีกอะ
หาเบิ่งเดี๋ยวก็เห็น มาไปเรื่อยๆก็เห็นเอง
สองจูมจ้ะ ดอกหนึ่งเนาะ
เห็ดหยังละแนวนี้
แดงหนาจ้ะดอกหนึ่ง ลังเลสีชมพูจ้ะ
ดอกใหญ่เพิ่นเนาะ
จ้ะ
น้องเหลือสีชมพูกันมัน
แม่นจ้ะ
แกงหวานได้เห็ดน้องเหลือสีชมพูนี่ครับ ยังอีกครับ
ดอกหนึ่ง
จูมที่สวยเลย
อุ้ยขา
เห็ดเผิงยังหนึ่งบาท
เผิงขาเตี้ยจ้ะ
เบิ่งทองเบิ่งเลย แกงหวานให้กันมันหนึ่ง
จ้ะ
ครับพี่น้อง หนึ่งพอเห็ดอีกแล้วปะ โอ้คือลายดอกเจ้ จูมงามๆเลย
ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง
ดอกที่สวยอยู่นะจนแมงมากินจักหน่อย นี่ครับ บ่เห็นมันหันครับ
น้องนึงว่าเห็นจ้ะ
จูมสวยๆเลย นี่ง่ายปงางเลยน้องหนึ่ง
พี่ นี่
ยังอีกบ่
นี่
นี่ครับพี่น้องหันมาทางขวามือไป ดอกที่สวยเลยนะครับ ครับ
ที่จูมนะจ๊ะเนาะ
ยังอีกยังอีก
จูมหน่อยๆเลยจ้ะ ยังอีกอยู่จ้ะ
กำลังออกก็มีนะน้องหนึ่ง
จ้ะ
งะแล้วก็มีเฒ่าบ่ทันปานใดครับ
จูมหนึ่งเนาะ
เรียงๆกันมาครับขัดเอานะครับเนาะไปทีละช็อต ครับ เอานั่งเฝ้าอีหยังบาน
เห็ดกอจ้ะ ตั้งแต่จอบมาเฮาก็พ้อได้พี่น้องห่มนี่
ผมฟังห้องนะครับเนาะ พี่น้องยังอีกครับ เอาเห็ดกอแล้วเดี๋ยวจังไปเอาอีกเห็ดกอก็ได้ครับ มันออกนำกันเลยนะน้องหนึ่งผมเห็ดกอ
จ้า
จูมงามเลยครับ เบิ่งจูใจไปเลยนะครับมื้อนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาครับ ถือเงินกินเครื่องดอกบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะเอ้ย แบบแข็งแฮง
ก็ใหญ่ เอา
มาพ้อหมู่ละจ้า
พ้อหมู่ใหญ่
จ้า สวยๆเด้อจ้าพี่น้อง
พ้อหมู่แล้วครับบาน ยังอีกหลายอยู่เลยเนาะน้องหนึ่ง
ยังอีกหลายอยู่จ้ะ เด้อจ้าเด้อ ไปเทื่อละช็อตจ้ะ อีก ค่ะ
ครับ น้องหนึ่งบ่เห็น
ใบไม้ปกจ้ะ
ครับ
นี่จ้ะ
เหลืองยังแข็งอยู่เลยน้องหนึ่งเนาะ
แข็งจ้ะสวย
ยังอีกบ่
ยังอีกอยู่จ้า จ้าอีกดอกหนึง
นี่ครับ
ไป
ยังอีกครับยังอีก
จ้ะ ยังดีอยู่นะดอกนี้เนาะ
น้องหนึ่งพ้อเห็ดหยังบาน
ปวกตาบพี่น้อง เบิ่งขาติล่ะจ้ะ มีฮอดแมง เพิ่นหอมติล่ะนี่
จ้ะบานสิได้พาพี่น้องเมือเนาะ บอกพี่น้องในพิกัดได้มื้อนี้ เดี๋ยวจังบอก
มื้อนี้มา
<laughs> เดี๋ยวจังบอกนะครับเนาะพี่น้องบ้าน พาออกเมื่อแล้วครับเอาเฮ็ดเหียแล้วเก็บไว้เนี่ยนั่น <laughs> วันนี้หล่นกระตาจนเฮ็ดเหียนะครับไปสรุปเฮ็ดกันครับครับบ้าน มาสรุปเฮ็ดกัน เฮ็ดหยังแน่น้องหนึ่งมื้อนี้ครับ
มื้อนี้ได้เห็ดรังแหล่พี่น้อง ตายแต่เห็ดรังแหล่จ้ะ
พูนตาอยู่เนาะ
จ้า
จะดอกสวยๆครับ ดอกบานก็บ่ค่อยหลายเฮ็ดกอก็มีเนาะอย่าลืมเนาะ
จ้า
ฝากหยังกับพี่น้องแน่
สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะมื้อนี้พิกัดน้องหนึ่งมากะคำเต็นคือเก่าจ้ะ ตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะมาทางบ้านหนองแปนก็ได้จ้ะทางหนองจองก็ได้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ซ้ำนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้า
นะครับพี่น้องเฮ็ดของเฮามื้อนี้ มาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่15สิงหาคม2564นะครับเนาะ ก็ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดหน้าแหล่เห็ดขึ้นในคลิปนะครับพี่น้องครับ พิกัดมาก็ตามที่น้องหนึ่งบอกนะครับถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปจบผมจบนี่ผมจะบอกโดยละเอียดนะครับอยู่ท้ายคลิปตลอดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ครับ ถ้ามักก็อย่าลืมกดแชร์ครับเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามให้นำกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากช่องวินวินคนหากินแหลกนะครับเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามอยู่แล้วขอขอบคุณหลายๆครับที่เป็นแรงกำลังใจตลอดมานะครับเนาะ วันนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ มาวินวินก็สิขอตัวกลับบ้านนะครับกับน้องหนึ่งบ้านนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ